สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่านะครับกับร้านไอซ์เกษตรยุคใหม่นะครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พามาเบิ่งนะครับเครื่องปลูกอ้อยนะครับใส่รถรุ่น เอ็ม นะครับรถใหญ่นะครับตัวนี้ ของเพิ่งมาถึงนะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับสินค้ามือสองตัวนี้เป็น หัวปลูกกลกิจนะครับกลกิจบ้านโป่งนะครับ กลกิจบ้านโป่งสองหัวนะครับ สองร่องนะครับ นี่ครับเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆนะครับสำหรับอ่าตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ราคาก็ต่อรองได้นะครับขายแบบตามสภาพไปเลยนะครับใช้งานปกตินะครับ นี่ครับสภาพประมาณนี้ หัวปลูก กลกิจนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็แวะเข้ามาเบิ่งหน้าร้านได้นะครับร้านก็อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับอยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับห่างจากไฟแดงกุดจับ มาสองกิโลอยู่ซ้ายมือนะครับ ห่างจากไฟแดงมาสองกิโลอยู่ซ้ายมือครับหรือโทรสอบถามนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้าอีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สองครับ หรือแวะเข้ามาเบิ่งนะครับหน้าร้านได้นะครับเปิดบริการซุมื้อนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับร้านไอซ์เกษตรยุคใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ